เมื่ออายุ 50 ปีขึ้นไป สมองเราจะเริ่มลดประสิทธิภาพ วันนี้เราจะมาชะลอความเสื่อมของสมองด้วยวิธีง่ายๆ กับการอ่านหนังสือครับ วันนี้เราจะมาใช้การอ่านหนังสือบริหารสมองกัน พี่ส้มคิดว่าการอ่านหนังสือบริหารสมองยังไงดีครับ
พี่คิดว่าเป็นอ่านพวกหนังสือลึกลับอะค่ะ มันจะทำให้เราได้คิดตาม
หนังสือลึกลับก็คิดตามเหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะมึนไปนะครับเพราะดีเราคิดเป็นเรื่องลึกลับไป แต่วันนี้นะครับผมมีวิธีอ่านหนังสืออยู่ 4 วิธีเลยครับพี่ส้ม
อ๋อค่ะ
ครับ วิธีแรกนะครับเราดูกันนะครับ จะเอาหนังสือที่มีภาพมันสามารถฝึกสมองได้เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับพี่ส้มลองดูดิครับว่าเปิดภาพและเราเห็นอะไรบ้าง
อันนี้ก็จะเห็นเป็นวิวนะคะ ทะเลทราย
ครับ ครับ
ต้นไม
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
้ ก็สดชื่นค่ะ
สดชื่นนะดูภาพลองจินตนาการไปสิครับว่าภาพมีการเคลื่อนไหวอะไรบ้างครับ
ค่ะ จะมี ลมเนาะ
มีลม
การ พลิ้วไหว
ครับ
แล้วก็การเดินทาง
การเดินทางเห็นไหมครับภาพมันแสดงความหมายได้เยอะมากเลยเวลาอ่านหนังสือเนี่ยครับเราจะไม่ดูผ่านๆเพราะว่าในหนึ่งภาพนะครับในหนึ่งภาพมันมีความหมายมากหลักการก็คือให้ดูภาพหนึ่งภาพแล้วก็ให้จินตนาการว่าภาพมันกำลังเคลื่อนไหวอยู่เราสนใจว่าภาพกำลังทำอะไรที่ไหนอย่างไรอย่างเงี้ยครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเราอ่านหนังสือเปิดภาพผ่านๆจะแตกต่างจากการอ่านหนังสือจากภาพยังไงนะครับการอ่านหนังสือแบบเปิดภาพผ่านๆจะไม่ได้ช่วยกระตุ้นสมองแต่การอ่านหนังสือจากภาพจะช่วยกระตุ้นสมองด้านหลังให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกร่วมและจินตนาการขณะจินตนาการสมองของเราก็จะคิดตามไปด้วย ต่อไปเราจะให้พี่ส้มอ่านหนังสือแบบที่2นะครับคือการอ่านออกเสียงครับพี่ส้มคิดว่าการอ่านออกเสียงจะช่วยฝึกสมองยังไงครับ
คิดว่าเสียงเนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะคิดตามที่เราอ่านได้อะค่ะ
แล้วก็ทำให้สมองมันตื่นตัวด้วยนะครับเวลาอ่านนะครับลองอ่านดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลองอ่านประโยค2ประโยคนี้ดูนะครับ
ได้ค่ะ ช่วงที่ไต้หวันยังไม่ตกเป็นเมืองอาณานิคมของญี่ปุ่น ไทเปมีประตูเมืองที่เชื่อมต่อกำแพงเมือง 5 ประตูด้วยกัน คือประตูทิศเหนือ ชานเอ็นเกต ประตูทิศตะวันออกก็ จินฟูเกต
ตรงไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยเราอ่านแล้วไม่แน่ใจเราก็จะทวนซ้ำอีกทีหนึ่ง 1 2 3ครับพี่ส้ม
ประตูทิศเหนือ เชนเอ็นเกต ประตูทิศตะวันออก จินฟูเกต รู้สึกว่าคล่องขึ้นกระชับขึ้น มันได้พัฒนาขึ้นค่ะ
วิธีการอย่างนี้คือเวลาเราอ่านเราเรียกว่าการอ่านข้อความที่ท้าทายไม่เคยอ่านมาก่อนดูยากๆแต่ถ้าเรามีความพยายามสมองก็จะเรียนรู้ใหม่ได้ครับ การอ่านหนังสือแบบออกเสียงจะกระตุ้นสมองทางด้านซ้ายทำให้เราคิดตามอย่างมีเหตุมีผล แล้วก็ทำให้เราจับจังหวะมีสมาธิกับการอ่านได้ถูกต้องมากขึ้น ลองนึกตามง่ายๆว่าเวลาเราเด็กๆ คุณครูจะสอนเราให้อ่านออกเสียง การอ่านออกเสียงจะทำให้เรารู้สึกตื่นตัว สนุกสนาน แล้วก็จดจำเนื้อหาได้ง่ายมากขึ้นครับ พี่ส้มครับเรามีอีกวิธีที่3ครับเป็นการอ่านหนังสือแบบขยับตัวตามไปด้วยอันนี้สนุกครับก็คือแทนที่เราจะอ่านนิ่งๆเฉยๆนะครับเราก็อาจจะอ่านขยับซ้ายทีขวาทีคือให้สมองมาได้ทำงานเริ่มเลยครับ
ได้ค่ะ ชมปราสาทที่สร้างขึ้นด้วยความศรัทธา
ขยับตัวไปด้วยครับขยับตัวไปด้วยครับ
เพื่อบูชาพระพุทธเจ้าประเพณีจอง
ซ้ายขวา
พาราแม่ฮ่องสอน
ขยับไปด้วยครับ
งานบวชนาคของชาวไทยใหญ่ด้วยสลากลำปาง
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับการอ่านด้วยวิธีอ่านไปเต้นไปเป็นไงครับ
รู้สึก กระฉับกระเฉงแล้วมันมีความคิดที่มันแบบไวอ่ะมันถึงว่าเราได้ฝึกสมองมันทำให้ไม่เฉื่อยชา
ไม่เฉื่อยชาดีมากครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสมองเนี่ยเวลาเราอ่านปุ๊บมันต้องการสมาธิใช่ไหมครับแต่นี่เราท้าทายสมองให้เต้นรำไปด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
และเชื่อไหมครับว่าน้ำเสียงที่ออกมาเนี่ยมันจะมีพลังมากเลยเพราะเราต้องขยับร่างกาย
อาจารย์คะอย่างกรณีที่เราเล่านิทานให้หลานฟังเนี่ยนะคะเราก็คิดตามแล้วเราก็ออกท่าทางไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ดีมากๆเลยครับมันจะเป็นมีอารมณ์ร่วมที่มีความสุขมากๆเลยครับ
อืม อืมค่ะ
การอ่านหนังสือและขยับตัวไปด้วยจะทำให้สมองด้านขวาทำงานเกิดความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เกิดอารมณ์ร่วมเหมือนศิลปินด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราขยับร่างกายไปด้วยเหมือนเต้นรำน้ำเสียงก็จะออกมาเหมือนเราร้องเพลงทำให้เราสนุกสนานเพลิดเพลินและมีจังหวะในชีวิตที่สำคัญคือเวลาเราทำสองสิ่งพร้อมกันสมองจะต้องแยกแยะและมีสมาธิตั้งใจทำทั้งสองอย่างพร้อมกันให้ดีมากขึ้น มาถึงวิธีที่4ครับเราจะอ่านย้อนกลับอ่านจากหลังไปหน้าแล้วก็อ่านจากหน้ามาหลังให้ถูกต้องเป็นการฝึกสมองครับพี่ส้ม ลองดูไหมครับ
ค่ะลองดู
1 2 3พร้อมครับ
จีนขนมขนมจีนชอบผิดรับใคร ลายตะอันอันตรายใครรับผิดชอบเปอร์เซ็นต์ร้อยจีนขนมเส้นใน บูดกันสารพบสารกันบูดในเส้นขนมจีน100%
เป็นไงบ้างครับพี่ส้ม
รู้สึกมันแปลกๆอะค่ะที่มันต้องอ่านย้อนหลังมาหน้า
กลไกของสมองนะครับถ้าเกิดเราอ่านย้อนหลังนะครับก็คือทำให้สมองมันตื่นตัวและต้องคอยจับเป็นคำๆมันก็จะคอยดูว่าคำเหล่านี้มันออกเสียงยังไงแต่พออ่านจากหน้ามาหลังมันจะแบบสวยงามมากถูกต้องมากเลยครับผมเป็นการฝึกสมองโดยที่เราตั้งใจมากๆเลย
การอ่านแบบนี้เราจะต้องอ่านทั้งหน้าเลยหรือเปล่าคะหรืออ่านเฉพาะเท่าที่จำเป็น
โดยทั่วไปแล้วสมองเนี่ยเราอ่านสักครึ่งหน้าก็ได้ครับเพราะว่ามันตึงๆเหมือนกันนะครับท้าทายสมองมากเลยแรกๆอาจจะเป็น3บรรทัด5บรรทัดเรื่อยๆตามที่เรารู้สึกอยากจะฝึกมากขึ้น การอ่านหนังสือย้อนกลับจากหลังไปหน้า แล้วก็จากหน้าไปหลังให้ถูกต้อง เป็นการฝึกสมองส่วนหน้าให้รู้จักแก้ปัญหา แล้วก็ให้สมองได้มีการฝึกความตั้งใจจดจ่อและมีสมาธิมากขึ้นทำให้การอ่านมีการอ่านได้ถูกต้องมากขึ้นครับ ในการอ่านหนังสือฝึกสมองทั้ง 4 วิธี เราอาจจะเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งที่เราถนัดและสนใจก่อน และค่อยๆ เปลี่ยนวิธีไปเรื่อยๆ เริ่มจากการฝึกจันทร์พุธศุกร์ด้วยวิธีที่ 1 อังคารพฤหัสเสาร์วิธีที่ 2 แล้วก็พักผ่อนสักวันอาทิตย์ต้องเราฝึกแบบนี้ไปสัก 5 อาทิตย์ทำแบบนี้บ่อยๆ ก็จะเป็นการฝึกสมองทางด้านหลัง ซ้ายขวาและด้านหน้าทำให้สมองทั้ง 4 ส่วนนั้น เกิดความคิดสร้างสรรค์ ยืดหยุ่น และแก้ปัญหาได้เร็วขึ้นครับ ถ้ากดดูก็เหมือนแค่เรารู้จักกัน แต่ถ้ากดติดตามกัน เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ฝากกดติดตาม หรือ subscribe YouTube ช่อง Mahidol Channel เพียงแค่นี้เรากับคุณก็มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribe ไปด้วยกัน